โอเคครับคนดูเราอยู่กับ Free Fire นะครับวันนี้เรามา solo rank C4 กันแล้วตอนนี้เราอยู่กับ เดอะไม่ใช่ดิซี rank C4 นะrank C4 5 ดาวดาวอาถรรพ์กำลังจะขึ้น diamond นะครับผมก็เล่นบ้างไม่ค่อยได้เล่นบ้างนะไปเลย โอเคครับเกมนี้เราก็ซื้อมาในตัวของ M500 นะครับผมใครเข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยละกันนะครับผมตอนนี้ผมเล่นมาทางขวานะ มาทางขวาเพราะว่าเขาน่าจะมาเยอะนะทางขวาเดี๋ยวผมแอบเล่นตรงนี้ดีกว่า มับ หามุมเล่นนะไม่ต้องรีบเล่นนะ โอ้โหโอ้โหเต็มคาราเบล โอ้โหเต็มคาราเบลโอ้โห โอ้โห โอ้โหเต็มคาราเบลเลยฮะ เต็มกราฟเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะเต็มคาราบูเลยนะเฮ้ย 7K คาตานะเฮ้ยจังหวะนี้เพื่อนเราใส่เดี่ยวกันอยู่ มับมับมับโอ้โหล่วงไปหนึ่งครับและคาตานะตรงนั้นฟันอยู่ แล้วเรียบร้อยล่วงไปอีกหนึ่งครับ จังหวะนี้ 2-1 ฮะเพื่อเราจะซ้ำเลยหรือเปล่าทีมนู้นเหลือ1ทีมเราเหลือ2นะครับผมยังไงครับเรียบร้อยครับชนะเฉยเลย อ้าวผมโดนเปิดแต่ชนะ อะไรวะเนี่ย ดาวอาถรรพ์เกมนี้รู้สึกว่าจะไม่ตึงเท่าไหร่นะเอาจริงเดี๋ยวนะเกมแรก เกมแรกเกมแรก เกมแรก เกมแรกใจเย็นใจเย็น มันจะมีการพลิกเกมอาจจะพลิกผันเล็กน้อย เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย <laughs> เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยเกมที่เราเล่นมาในตัวของ MCA 1นะครับผมเป็นปืนที่ค่อนข้างที่ยิงนิ่งพอสมควรนะก็เลยหยิบมานะครับผม โอเคครับเราไปเล่นทางซ้ายดีกว่าเพราะว่าผมชอบเล่นซ้ายแมปเนี้ย ไม่รู้ทำไมแต่ชอบเล่นซ้าย มีหรือเปล่า มีมาไหม แบบตึงๆสักตัวมีมาไหม โอ้เขาอยู่ขวานะ โอ้เจ็บอยู่หน้าบอกเลยว่าเจ็บเจ็บจี๊ด โดนอ้อมหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเงียบจัง โดนอ้อมปะเนี่ย โอ้ยชวบ เจ็บจี๊ดฮะบอกเลย ตรงผมตัวหนึ่งนะ เจ็บจี๊ดเราจะไงกับตัวนี้ดี ข้างหลังเรามาหรือเปล่า โอเคตรงนู้นเพื่อนเก็บไป2เพื่อนเก็บไป2นะตรงนู้น ยังไงดีฮะ มันอยู่บนนั้นนะ คานกัน เขายิงเราไม่ได้หรอกเอาจริง ลงล่างเลยฮะ เรียบร้อยฮะอัดตัวแบบตึงๆ เรายิงตัวเรายิงหัวไม่ได้เราก็ยิงตัวครับทุกคนเข้าใจปะอย่าไปพยายามยิงหัวครับเข้าใจไหม ยิงตัวก็ตายเหมือนกันโอเคปะ เราก็จะเป็นหมวกแล้วกัน กับที่ซ่อมเกาะไอวอล1ลูกโอเคแล้วก็เก็บตังค์ไว้ 1,300 บาท ไปไซส์ต่อปืนชาร์จสักกระบอกไปไซส์ต่อนะ โอเคเกมนี้เราไปทางไหนดีวะซ้ายหรือขวาดีซ้ายแล้วกัน ไปตรงกลางเลยชิวใช่ไหมทุกคน คนเรามันเดินทางสายกลางอยู่แล้วต้องเดินกลางนะ เดินทางสายกลางกันหน่อยฮะ มีตัวมาไหม เงียบฮะ เบอร์4นะเบอร์4โดนนะ ผมไม่ตายนะ แล้วพี่แกก็ไม่เข้าหัวให้ผมเลยไง โดนแต่หัวเข้า หลังรถนะ ยังไง โอเคล่วงหนึ่ง เข้าหัว72ชูเพื่อนกัน ล่วงหนึ่ง ไอวอล ชาร์จเลย ไม่พูดว่าทำเพลง โอเคเรียบร้อย1คิว2คิว3คิวชุบเพื่อนกันจุ๊บ โอเคช่ำชองครับเกมนี้ 3-0 ครับโอ้โหและเกมนี้ผมมาจัดเลยไง แบบ ปุ๊ดปราดปุ๊ดปราดเลยอ่ะแบบตึงปีอ่ะบอกเลย เกมเนี้ย โอเคเลยตังอยู่ อัพปืนไปเลเวล1อัพปืนไปครับอัพปืนไป ตึงเปียแล้วเกมนี้ไอเบแบบตึงเปียเลยถึงจะพลาดเกมแรกก็เถอะนะโอเคใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลยครับผมถึงผมจะไม่ค่อยตั้งใจทำสักเท่าไหร่ หวดไปครับเจ็บจุกเสียดแน่นท้องต้องใช้ยาแอนตาซิน โผล่ไหม โผล่ไหม ผมมีลุ้นผมมีลุ้น ผมมีลุ้นโผล่ไหม ผมมีลุ้น เจ็บจัดบอกเลย ถึงขั้นต้องใช้ยาแอนตาซินอ่ะ โอเค ข้างในบ้านตัวหนึ่งนะ ข้างในบ้านตัวหนึ่ง หามุมเล่นกัน โอเค ข้างในบ้านตัวหนึ่ง อ้าวเพื่อนเก็บหมดแล้วโอ้โหอดคิวเลย โอเคเกมก็ชนะไปแบบ easy นะ กิ้งมาแบบหล่อเท่ใครก็ไม่รู้นะแต่ไม่ใช่เราแน่นอน โอเคครับตอนนี้เราก็ขึ้นไป Diamond แล้ว เย้ขอแคปรูปไปทำปกแบบ เย่
I see everything now.
สุดยอดไปเลยโอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วย และเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ